พลอยสตาร์ร้านเจเจมส์จันท์ครับ ไซใหญ่ ทำหัวแหวนสวยนะครับ ตอนนี้ชอบความใหญ่ ส่วนที่ชอบความใหญ่ก็ดูได้นะครับพลอยสตาร์ ใหญ่ แท้ เรารับประกันเลยครับไม่แท้เปลี่ยนคืนนะครับ พลอยร้านเรานี่รับประกันทุกเม็ด ตลอดชั่วอายุคนขายนะครับ เรารับผิดชอบ ในชิ้นพลอยของเราแต่ละเม็ด เรารับผิดชอบครับเป็นพลอยเราเรารับผิดชอบ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นของปลอมนะครับ หรือว่าถ้าไม่แน่ใจก็ขับรถมาคุยกันได้เลยที่ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ